คลิปนี้เนี่ยจะไม่ขึ้นว่าสนับสนุนโดยนะครับ เพราะ ไม่มีโปรโมทแล้ว แต่พูดหนึ่งว่าอย่าลืมนะครับ ซื้อเสื้อด้วย เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงนะครับ เป็นคู่กันนะ อย่างละห้า Robux รวมกันเป็นสิบ Robux ใส่ให้เท่นะครับ ซื้อไปได้ หรือ T-shirt ตัวห้า Robux เหมือนกัน หรือถ้าขี้เกียจซื้ออะไรแพงๆก็ซื้อนู่นนะครับ T-shirt ตัวการ์ตูนสอง Robux ขายทุกอย่างเลยตอนเนี้ย เพราะเอาจริงๆคนซื้อน้อยน้อยราคาผมขายห้า Robux เองนะ ส่วนใหญ่เขาขายสิบ Robux กัน ที่ยูทูบเบอร์ขายกัน อันนี้ มาอวยนะครับ คือคนก็ไม่ได้ซื้อน้อยนะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นซื้อกันเยอะ หรือบางคนก็ไม่ได้ซื้อกัน ก็โปรโมทหน่อย นะ คือไม่ได้โปรโมทร้านขายทอยโค้ดนะ แต่ว่า ก็ขอโปรโมทเสื้อให้หน่อยเถอะอย่างน้อยนะ มาที่คลิปดีกว่านะคุณผู้ชม คลิปวันนี้เอาอย่างหนึ่งเลยคือเป็นเรื่องหนึ่งที่ ใครหลายคนที่เล่นเมื่อวานนี้นะครับ ตอนเที่ยงเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าพูดกันเยอะมากกับอีเวนต์อย่าง David guetia ครับ ดี เจ Party เป็นอีเวนต์มาใหม่นะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องอีเวนต์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปพูดกันในพรุ่งนี้วันพฤหัสวันพฤหัสเดี๋ยวทำข่าว Roblox เพราะว่าวันศุกร์ไม่ว่าง เดี๋ยวขอพูดวันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวไม่ได้พูด ปกติผมจะรีวิวอีเวนต์นะครับตอนหลังจากอีเวนต์จบไปแล้วใช่ไหมหรือผ่านไปแล้ว แต่วันนี้มาพูดก่อนเพราะ ไม่เละมากคุณผู้ชม เละมาก คุณดูจาก dislike ล่าสุดของเกมตอนนี้ครับ มันต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง นี่ถือได้ว่าเป็นอีเวนต์คอนเสิร์ตอีเวนต์แรกนะครับ ที่ dislike เนี่ยถล่มเยอะมากครับ ก่อนที่อีเวนต์เนี่ยจะปล่อยมาอีก คือเห็นแล้วเสียดายอ่ะ เพราะส่วนหนึ่งเลยคืออีเวนต์เนี่ยเป็นอีเวนต์คอนเสิร์ต ดี เจ Party นะครับ ซึ่ง มันเป็นคอนเสิร์ตแนว อี ดี เอ็ม คือผมพูดเลยว่าผมชอบนะครับ อี ดี เอ็ม มาก ผมฟังทุกวันนะคุณผู้ชม ผมเป็นคนหนึ่งที่เกลียดนะครับ การฟังเพลงแบบมีนักร้อง เพราะโดนเปรียบเทียบบ่อย ผมเลยชอบฟัง อี ดี เอ็ม มาก เออ อี ดี เอ็ม เนี่ยโอ้โห ผมฟังติดมาเป็นปีแล้วอ่ะ ผมฟังเพลงร็อกเพลง อี ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม อ่ะเป็นเพลงหนึ่งเลยที่ผมฟังมากสุด พูดเลย แล้วผมชอบมาก Monster Cat ที่มา crossover กับ Roblox เสียดายที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตมานะครับ แต่ว่าเป็น David guetia จริงๆผมก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อแกนะ เพราะผมฟังแต่ Monster Cat เพิ่งมาจำแกได้จากไอ้เพลงอะไรวะ Titanium เนี่ยมั้ง ที่ไปเปิดฟังสุ่มดู โอ้โห หัวเด้งเลย โอ้โห นี่flashback ขึ้น อ๋อ เพลงนี้นี่เอง คือส่วนใหญ่ Roblox แกชอบเอาคนที่ทำเพลงนะครับ แบบ คุ้นหูกันเนี่ย มาเป็นคนจัดคอนเสิร์ต มามีคอนเสิร์ตใน Roblox ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเขาหรอกแต่รู้จักจากเพลงเขาเนี่ยแหละ แต่ไม่ค่อยคุ้นชื่อ แล้วก็มาคุ้นชื่อจากเพลงเนี่ยครับ ที่ได้ยินในภายในคอนเสิร์ตเนี่ยนะ คือเขาคนเนี้ยพูดหนึ่งเลยคือเขาก็ เป็นคนที่ดังมากนะครับคุณผู้ชมในฐานะของ ดี เจ ซึ่งอีเวนต์เนี้ย เป็นอีเวนต์ครั้งที่สองและที่มีเกี่ยวกับ ดี เจ นะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือ อี ดี ซี Las Vegas ที่ เป็นคอนเสิร์ต ดี เจ ยักษ์ใหญ่นะครับ แต่ อีเวนต์ไม่มาตูดมากเลยมาแบบดูจออะ มาดูจออ่ะคือดูจอเป็น อี ดี เอ็ม ดูจอเห็นนะแบบเพลียเลยอุตส่าห์แหกขี้ตามาดู คือมันก็ดีแหละมันฉายทั้งวันเลยนะฉายนานมากแต่คอนเสิร์ตมันก็มีแต่เพลงให้เปิดฟังครับแล้วก็เป็นดูแบบวิวบรรยากาศซึ่งมันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่สำหรับคนที่ อยากเห็นดีเจมันโดดโดดเต้นโชว์นะกลายเป็นว่าเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอะ ร่างทรงอะมาโดดเต้นๆอยู่อะคุณผู้ชม ซึ่งแบบนั้นเนี่ยทำโดยทาง Wonderworks นะครับ Wonderworks เนี่ยถ้าใครทราบชื่อดีครับเขาทำเกมอย่าง Overlook Bay Traitor หรือ Timmy นะครับที่ แต่เกมเนี่ยก็ดังเหมือนกันนะโดยเฉพาะกับเกมอย่าง Traitor ที่ โอ้โหคนเล่นกันเยอะมาก เยอะจริงคือพื้นฐานของ Wonderworks เนี่ยผลงานออกมาดีมากนะครับแล้วก็ อี ดี ซี Las Vegas เนี่ยก็คือโอเคนะ แต่พอมาหลังๆเนี่ยครับถ้าใครจำได้ล่าสุด Forever twenty-one City อ่ะอันนั้นนะครับคือเกมแม่งห่วยมาก <laughs> คือเหมือนทำแบบลืมใส่ จี ยู ไอ ในเกมอ่ะแล้วแม่งเกมเล่นโคตรยากเลยเพราะมันงง มันไม่เข้าใจคอนเซปต์ไม่มี tutorial สอนด้วยซึ่งเกมก็เจ๊งไปครับเกมนั้นเป็น sponsorship นะครับ มาคราวนี้ครับเป็นด้านของอีเวนต์อย่าง David guetia นะครับ ดี เจ Party ทางด้านของ Wonderworks ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับก็ทำอีกรอบนี้ แต่ที่มันน่าสงสารเลยคือเกมเนี้ย dislike ครับเยอะมาก คือผมไม่มั่นใจนะว่ามันเยอะ มากกว่าของตอนซาสั้นหรือว่าตอนเอว่าแม็กเปล่านะแต่ผมพูดเลยว่ามันเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ dislike ครับ ขึ้นไวมากเพียงแค่หนึ่งวัน ไวจริงนะครับ <laughs> ขึ้นไวมาก จนคนกดไลค์เนี่ยเหลือเพียงแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม คือเรตติ้งมันห่วยแตกมากทั้งที่ตัวคอนเสิร์ตยังไม่โผล่มาเลยอะคุณผู้ชม คิดดูแล้วกันว่ามันแย่แค่ไหน ซึ่งส่วนใหญ่ครับจะไปกด dislike กันเพราะว่า อีเวนต์ครับเก็บไอเทมมันยากเกินไป คืออีเวนต์เนี้ยมันมีแจกของฟรีนะครับสองชิ้นด้วยกันคือแบรนด์ของ Jetpack Titanium กับทางด้านของ Music Note ซึ่งสองชิ้นเนี้ย มันต้องทำร่วมกันนะครับคือคุณต้องทำ Music Note ก่อนถึงทำ Jetpack ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าพอคนทำ Music Note ไม่ได้เนี่ย เก็บอะไรไม่ได้ครับ และที่ใส่มันทำไม่ได้เพราะว่า มันเป็นการเล่น obby คุณผู้ชม ฟังดูง่ายนะแต่แม่งโคตรยาก <laughs> แม่งโคตรน่ารำคาญคือคุณเดินไปง่ายครับเดินไปตรงๆลอยไปลอยมาสุดท้ายโดนอุกกาบาตชนตก เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้โคตรบ่อยคุณผู้ชมใครที่เล่นช่วงแรก ไม่แน่ใจว่าเขา nerf ยังนะ แล้วโอ้โหคือผมไม่เข้าใจว่าคนทำ Wonderworks นี่แกกลัวมันง่ายเกินไปหรือเปล่า แกใส่อุปสรรคโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมใส่เยอะมาก เยอะจริงๆ checkpoint เนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลนะแต่ว่า checkpoint อ่ะ คือด้วยความที่ว่าอุปสรรคอุกกาบาตนะครับมันวิ่งมาถี่มากบางทีคุณหลบได้จริงนะแต่บางทีคุณหลบไม่ได้เลยคุณต้องโดนชนอย่างเดียวครับถึงจะไอ้นี่ แล้วประเด็นเลยคือโอ้โหโดนตลอดเลย ชนไปชนมาชนไปชนมาตกบ่อยมากผมตกไปเกือบยี่สิบรอบอะกับอีเวนต์เนี่ยอันเดียวอะ <laughs> คือ speed คนเล่น obby สูงอย่างผมผมยังต้องพลาดอะเพราะแม่งมาถี่เกิน มาถี่จนผมแบบโอ้โห พระเจ้า ใครคิด obby วะเนี่ย แย่มากจริงๆ obby อันนี้ เลยโดนถล่ม dislike ไปอะครับ แล้วก็ checkpoint ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำ จี ยู ไอ กดแบบนี้นะ คือผมพูดหนึ่งเลยว่า Wonderwork เนี่ยคอนเซปต์หรือการทำ map ส่วนใหญ่ของแกเนี่ย มันออกมาโอเคนะครับ แต่พอมา David guetia ดี เจ Party เนี่ย มันดูเก่าๆอ่ะ คือผมแปลกใจตั้งแต่การที่มันมีการทำ จี ยู ไอ ครับ เป็นแบบตัวแอนิเมชันลอยมาก็ให้คุณกดผ่านทางปุ่มตัว E ทำไมไม่ทำหน้า interface วะ ไม่เข้าใจ คือมันทำแล้วมันยากเหรอ หรือว่ามันไม่ได้ คือเข้าใจว่าคอนเซปต์ map ของ David guetia เนี่ยคืออวกาศ แต่ทำไมถึงต้องเป็นการกด teleport แล้วมีตัวหนังสือลอยมา แทนที่จะเป็น interface หน้าจอ จี ยู ไอ ปกติ แล้วมันกดยากนะ ผมมองว่ากดยาก ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ มันน่ารำคาญด้วย ส่วนหนึ่ง คือทั้งหมดส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยจะมีพวกแบบว่าเป็น glow stick มาจากคอนเสิร์ตอันเก่านะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า Shuffle Showdown มั้งไอที่มันเป็นเหมือน Friday Night อ่ะ ที่มันมีการร้องเพลงแข่งกันนะ อันนั้นนะครับก็มีนะครับภายในเกม แต่มีน้อยกว่าเดิมแล้วก็บั๊กเหมือนเดิม คือเกมของ Wonderwork เนี่ยบั๊กบ่อยมากตั้งแต่ตอนนู่นและ อี ดี อี ดี ซี และ อี ดี ซี นี่ก็บั๊กแข่งรถได้ไม่ได้ คือเกมคอนเซปต์แกดีทุกเกมนะครับ แต่มันตกมาตายตรงที่ว่าแกเนี่ยทำตัวเกมมาไม่ค่อยดี แล้วมันบั๊กแล้วแกไม่ค่อยแก้หรือแก้ไม่ได้ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นบ่อยมากตั้งแต่ อี ดี ซี และแล้วคราวนี้ก็เป็นเหมือนเดิม และแน่นอนครับว่าบั๊กทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่จิ๊บจอยไปเลยเมื่อผมพูดเรื่องนี้ ประเด็นเลยคือมันมีคนไปเจอครับว่าไอคอนเสิร์ตของ David guetia เนี่ย มันเล่นตลอดทั้งเกมที่ตัวคอนเสิร์ตเนี่ยยังไม่เปิดเลยคุณผู้ชม คือมันเล่นครับทั้งเกมจริงๆ ถ้าใครหลายคนไปเจอใน Twitter นะผมขอไม่เปิดเป็นวิดีโอนะ แต่ขอเป็นภาพ เนี่ยครับคุณผู้ชม ภาพนี้มาจากผู้ใช้ที่เป็นผู้เล่นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ tester คือมันหลุดมาทั้งยวงแบบนี้อ่ะคุณผู้ชม โดยใช้ jetpack ครับ ใครมี jetpack บินไปดูได้เลยอ่ะคุณผู้ชม คือไม่ต้องรอคอนเสิร์ตนะครับ ดูได้เลย คือเพลงอาจจะไม่มีนะ แต่ว่าโอ้โห ภาพแบบนี้ คือเกินไปอ่ะ ขนาดเมลอนแกยังไม่ทำพลาดขนาดนี้อ่ะคุณผู้ชม อันนี้คือแกพลาดเลยนะครับ แบบชัดเจนว่าคอนเสิร์ตโดน spoil อ่ะคุณผู้ชม โอ้โห แหม คืออันเนี้ยหนักจริง ถ้าเรามาเทียบเรื่องทั้งหมดเนี้ยกับประเด็นเอเรื่องที่มันคอนเสิร์ตหลุดแค่อันเดียวเนี่ย ผมมองว่าคอนเสิร์ตหลุดนี่แย่สุดนะครับ คือทำให้คนเนี่ยมันไปเปิดเผยได้เป็นคลิปเลยอะคุณผู้ชม และมันมาจากผู้เล่นธรรมดาด้วยไม่ใช่ tester ไม่ใช่ leaker นั่นแหละประเด็นเลยผมเลยมองว่าโอ้โหมันใช่เหรอวะที่ Wonderwork แกจะทำพลาดขนาดนี้ และทำพลาดมหันต์ด้วยกับการที่ทำแบบปล่อยให้คอนเสิร์ตเนี่ยครับวิ่งทั้งเกมโดยที่คนเนี่ยวิ่งมาดูได้ทั้งที่เวลาเนี่ยยังไม่เปิดเลย เวลายังไม่มาเลยคอนเสิร์ตอะโอ้โหพลาดจริงอันเนี้ยพลาดจริงยอมรับ คือที่ผมบ่นเรื่อง Wonderwork ไม่ใช่เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือ ผมเป็นคนที่ติดตาม Wonderwork มาก็พอสมควรนะ เห็นเกมแกก็ดีนะ จากตอน Metaverse Champion แล้วก็เห็นว่าคุณภาพเกมแกเนี่ย มันไม่ค่อยที่จะตกเท่าไหร่นะครับ ในช่วงของเกม Wonderwork ไอ้พวกแบบว่า Titer Timmy หรือว่า Overbay แต่พอมาอีเวนต์ล่าสุดเนี่ย คือเกรดของอีเวนต์มันตกไปเยอะมากคุณผู้ชม เยอะจริงๆ คือหลายคนจะอ้างว่าเฮ้ยพี่คอนเสิร์ตเนี้ยมันทำแบบจำกัดเวลา มันก็เข้าใจว่าเออจำกัดเวลาจริง แต่ว่า คือทำไมของในกรณีเมลอนมันทำออกมาดีกว่าวะ เมลอนนะครับ เกมไม่ได้ดีมากนะครับ แต่คุณภาพเกมอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าแล้วมันไม่ค่อยจะแบบเละเทะแบบนี้ คืออย่างน้อยเขาทำเกมแย่นะ แต่เขาทำแย่แบบเหมือนเดิมอ่ะ คืออาจจะดีขึ้นนิดๆ อย่างเช่นตอนอะไรวะ เค เอส ไอ หรือ t i w e r d a y ที่มีการปรับนะครับ เป็น motion capture หรือว่า เค เอส ไอ ที่มีการมีแบบแรงจูงใจในการมาดูคอนเสิร์ต คือคนทำเมลอนเนี่ย แกทำแบบตายตัว คือมันยังคุณภาพเหมือนเดิม ถึงคอนเสิร์ตจะแย่ แต่ก็พัฒนาได้นิดหน่อย แต่พอมา Wonderwork โอ้โห Wonderwork นี่แกตกฮวบไปเลยคุณผู้ชม เพียงแค่อีเวนต์อีเวนต์เดียวนะครับ ที่แกเคยทำแหมมันก็เกินไปจริงๆอะถ้าเราเทียบผลงานกับทางด้านของทีมงานอื่นที่มีประสบการณ์นะครับเหมือนกัน คือผมไม่ค่อยอยาก blame Wonderwork เยอะ เพราะส่วนหนึ่งเลยคือมั่นใจว่าทีมเนี้ยเขาเพิ่งจะมาทำอีเวนต์อย่างเงี้ยไม่กี่ครั้ง แต่ถ้าเราพูดถึงประวัติในการทำ map ต่างๆของเขาเนี่ย คือคุณภาพเขาเนี่ยครับ มันไม่อยู่เลยอะคุณผู้ชมมันไม่อยู่เลยมันไม่เหมือนในกรณีของ The Gang อะ The Gang อะที่ทำแวนเวอร์แล้วก็ทำไนกี้แลนด์อะคือคุณภาพ map นะครับ มันยังอยู่นะคุณผู้ชมมันยังอยู่ดี คือก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าตัว map เนี่ยเขาทำแบบไม่จำกัดเวลา แต่ในกรณีของ Wonderwork ที่ผมว่าไม่ใช่วะ ไม่ใช่จริงถ้าเทียบกับ Melon Dev นะคุณผู้ชมมันดูแย่กว่า แย่กว่าจริง คือคิดดูกันว่าทำคอนเสิร์ตหลุดนะครับ ทั้งเกมนะเพิ่งมาแก้ประมาณช่วงสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มอ่ะทั้งที่ตัวคอนเสิร์ตอ่ะปล่อยไปนะครับ เกือบสิบสองชั่วโมง คือมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะเป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชมผมเชื่อเถอะ <laughs> เชื่อผมเถอะว่ามันแย่มากจริงกับ Wonderwork นะคุณผู้ชม เออ คุณผู้ชมคิดยังไงกับอีเวนต์นี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหลายคนบ่นว่าเอ้ย obby ยากหรือคอนเสิร์ตนี้มันดูแบบ มันดูแปลกๆอ่ะ คือเหมือน reuse ใช้เยอะเกินไปอ่ะแล้วมันดูไม่โอเคไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ